นี่นะครับตอนนี้เราอยู่นะครับสวัสดี FC นะครับหนุ่มสุรินทร์พลัดถิ่น Channel นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ สะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับข้ามจากฝั่งพัทลุงนะครับทะเลน้อยไปจังหวัด สงขลานะครับ ไปดูทางซ้ายนะครับก็จะเป็นฝั่งของทะเลน้อยนะครับที่เป็นทะเลของ น้ำจืดนะครับ
ทะเลสาบก็จะอยู่นู่น
ทะเลสาบก็อยู่ฝั่งขวามือนะครับ บรรยากาศดีจริงๆครับอากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ
นี่คือสวนอ่าว
ที่เขาบอกว่าที่เขาเรียกว่าเป็นทะเลสาบสงขลา
ใช่ครับ
อ๋อทะเลสาบสงขลาที่อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ตอนนี้ก็
อืม
สะพานนี้ก็จะประมาณ10 กิโลนะครับ
นี่คือควายควาย
ทะเลสาบ ตรงนี้ในส่วนของพัทลุงเองก็จะมีในส่วนของการประเพณีวิ่งควายใช่ไหมครับ
ไม่มี
อ๋อ
ชลบุรีแล้ววิ่งควาย
อันนี้มีควายเฉย
เอามีควายอันนี้อะไรวัวนะ
ควายน้ำ
อ๋ออันนี้ควายน้ำควายน้ำ ไข่ปลาทอดทะเลน้อยอ๋อถือว่าเป็นอาหารของขึ้นชื่อของ จังหวัดพัทลุงนะครับอ๋อนี่วิวสวยนะครับ
ควายเยอะมาก พระเทพซื้อหมดแล้วควาย
ควายนี่เป็นสัตว์สงวนใช่ครับซื้อมาเลี้ยงไว้
ไม่ครับ ประเทศตอนแรกก็มีชาวบ้านนี่เลยเลี้ยงครับแล้วก็ มัน คนมาก็มาดูควายดำน้ำกินหญ้าแล้วประเทศ มาพักก็แกก็ซื้อไว้หมดแล้วเขาชาวบ้านก็แอบขายอะไรกันเต็มไปหมด
อ๋อนะครับก็คือพระเทพเป็นผู้ซื้อเอาไว้นะครับเป็นการอนุรักษ์นะครับอนุรักษ์
ใช่
ท้องถิ่นนะครับของท้องถิ่นชาวพัทลุงนะครับชาวพัทลุงนี่ครับตอนนี้เราก็ มาได้ สักพักแล้วนะครับก็ช่วงเย็นนะครับก็จะมีรถนะครับมีรถราจอดข้างทางถ่ายรูปนะครับบรรยากาศยามเย็นวิวสวยๆนะครับวิวสวยๆวันนี้ หนุ่มสุรินทร์พลัดถิ่นนะครับ
ไม่ใช่ฮิต
Channel ได้มีโอกาสมาพัทลุงนะครับก็ จะมานะครับ นำบรรยากาศนะครับมาฝาก FC นะครับ FC นะครับทุกท่านนะครับฝั่งทางนู้นนะครับก็จะเห็นเป็น ฝูงควายนะครับที่เห็นดำๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฝูงควายนะครับ มุดน้ำฝูงควายก็จะมุดน้ำกินหญ้าไปเรื่อยนะครับนี่เป็นกิจวัตรของเขาในแต่ละวันเลยนะครับ มีนกเปียงยาง นกยางควาย นกปากห่างนะครับ ก็มีสัตว์ นานาชนิดนะครับ เต่านา นะครับ นกอีลำนะครับ แล้วก็นกกระปูดเล็กนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ มีหลากหลายสัตว์นานาพันธุ์ที่มาหาอาหารนะครับ นกนางแอ่นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ เยอะแยะมากมายนะครับ นกยางโทน นกกระปูดเล็ก นะครับ แล้วก็นั้น นกเล็กเล็บสั้นอีกานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นทะเลสาบสงขลานั่นเองนะครับ กระท่อมที่เขาสร้างไว้เอาไว้ทำอะไรครับ เห็นมีกระท่อม
เอาไว้ยกยอหาปลา
อ๋อ กระท่อมที่อยู่ด้านฝั่งขวามือนะครับ ตามรูปเนี่ยครับ เอาไว้ยกยอหาปลานะครับ
ข้างหน้านี้จะเป็นคลองนางเลียมมีจระเข้เมื่อก่อนใครผ่าน เมื่อก่อนจะมีจระเข้ครับต้องซื้อทางครับถ้าจะเอาวัวจากฝั่งละโนดมาฝั่งพัทลุงต้อง ซื้อทางไม่ต้องกราบไหว้ครับ ต้องซื้อทาง
อ๋อ ต้องซื้อทางกราบไหว้นะครับ จะเป็นคลองนี้ใช่ไหมครับคลองนางเรียมนะครับ
ใช่
จะมีจระเข้เป็นเจ้าถิ่นนะครับ อันนี้ก็ นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปนครศรีธรรมราชครับ เลี้ยวขวาไป สงขลานะครับ เราก็ข้าม ทะเลน้อยนะครับ
ใช่นี่มาฝั่งสงขลา
ใช่ครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศข้างทางนะครับ บรรยากาศข้างทาง อ๋อนี่ก็เป็น อันนี้ก็เป็นร้านขายของฝากข้างทางนะครับขายของฝากข้างทาง
น้ำตาลต้น
นี่ก็จะมีอะไรนะครับ
ต้นตะโนดครับซื้อน้ำตาลให้กินครับ
ต้นตะโนดนะครับต้นตะโนดนั่นเองโหดูนะครับปลูก แถวบ้านเรานะครับภาคกลางภาคอีสานไม่ค่อยมีแล้วนะครับส่วนใหญ่จะเป็นทุ่งนาแต่ตอนนี้นะครับ อยู่ติดๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านของฝากนะครับอีกทีนะ ครับ อันนี้ก็เป็นร้านของฝากนะครับ
นี่ ปลาร้าเหมือนบ้านพี่นะพี่
อ๋อนี่เป็นปลาร้านะครับปลาร้าเหมือน
ใช่ปลาดุก
ภาคอีสานบ้านเรานะครับมีปลาดุกปลาสลิด
อันนี้เป็น ปลาดุกครับปลาดุกลาเป็นตัว
อ๋อปลาดุกนะครับปลาดุก นะครับ อันนี้มีน้ำตาลสดนะครับจาก ต้นตา เมื่อกี้นะครับก็จะมีปลาขายข้างทางนะครับพอเราข้ามทะเลมาแล้วนะครับ ก็จะมีปลาข้างทางราคาย่อมเยาครับ บรรยากาศดีครับยามเย็นบรรยากาศดี อุดหนุนนะครับพ่อค้าริมทางนะครับเราจะมากินน้ำตาลนะครับมากินน้ำตาลสดนะครับทำสดๆจากต้นเลยนะครับ ซื้อก่อนกลับบ้านนะครับซื้อก่อนกลับบ้านนอน
ไปกินดูครับพี่
นี่คืออะไรครับ
น้ำตาลโตนดครับ
น้ำตาล โฉนดนะครับ
คนละ
นะครับ นี่ครับ สุดยอดเหลือเกินนะครับโอ้นี่ มี FC ด้านหลังครับนี่ นะครับก็จะมีปลาดุกนะครับมีปลาดุก บรรยากาศข้างทางนะครับ บรรยากาศดีเปิดเพลงเย็นๆนะฮะขายของริมทาง
มาจาก สุราษฎร์มาเที่ยวป่ะพี่ก็มาเที่ยวพี่ก็มาจาก บน
ตอนนี้น้องชายเราก็ซื้อของฝากบ้านนะครับ เพราะว่า เราเป้าหมายเรานะครับจะไปที่ พัทลุงนะครับ ไปเยี่ยมน้องนะครับ ไป เยี่ยมเยียนนะครับ บ้านของน้องนะครับมีโอกาสได้มาแล้วก็ขอไป ดูบรรยากาศบ้านน้องหน่อยนะครับ
อืม
อะไร
มันไม่มีสัญญาณผมว่าจะสแกนสั้นมีแบงค์ร้อย
อ๋อเดี๋ยวพี่อ่านนะครับ เดี๋ยวพี่สแกนให้
อ้าวของผมก็ไม่มี ของพี่ขึ้นอะไร
มีสัญญาณไหมครับพี่
มีของพี่มาเดี๋ยวพี่สแกนให้เอาบัตรมา
เอาไปสแกน อันนี้มีคลิปมาได้ลังรถ
เท่าไหร่ครับ
รอ120 100ก็ได้เดี๋ยวผมจ่ายอันนี้20
120เลยไม่เป็นไร นางยุพา ครับผมหนึ่ง เดี๋ยวนะครับ6 1 9 8 เรียบร้อยครับ นางยุพาเหล็กหนูดำครับผม นะครับ ก็แวะอุดหนุนพ่อค้าข้างทางนะครับพ่อค้าริมทางนะครับอ้าว
ลองกินดูพี่เดี๋ยวมันไม่เย็นมันจะไม่อร่อย
นะครับ
คุยงานพอดีไอ้คลื่นส่งไปไม่ส่งไปก็ 4G เลย
ฝาก FC นะครับ ช่องหนุ่มสุรินทร์พลัดถิ่น Channel นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ ทั้ง FC ที่ติดตามแล้วแล้วก็ FC ใหม่นะครับ มีสาระดีอะไรดีเอามาฝากกันแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ